ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแคว
สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ยาสตรีเบนโลชนิดน้ำ บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย
เป็นยังไงกันบ้างครับคอนเสิร์ตของเราสนุกไม่แพ้ทุกๆครั้งเลยนะฮะ
ค่ะสนุกมากจ้ะ
น้องหมูหวานครับ ถามนิดนึงฮะปกติพี่เห็นเวลาว่างๆน้องหมูหวานชอบ
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์กดดูซื้อนั่นซื้อนี่ตลอดเลย
อ่าใช่
เป็นขาช็อปใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่ค่ะช้อปปิ้งเลยว่างไม่ได้ถ่ายปื๊ดถ่ายปื๊ด
แต่ปื๊ดแต่ปื๊ด
แต่ต้องระวังให้ดีๆนะคะพี่บุ๊คเพราะว่าหลายครั้งที่หวานเนี่ยซื้อของออนไลน์บางทีมันได้ไม่ตรงไซส์ได้ไม่ตรงปก
ครับ นะฮะ โอ้
บางทีเราสั่งไซส์ M ได้มาแบบโอ๊ยตัวแบบเสื้อหดใส่ไม่ได้
เออบางที <laughs> แบบไอ้เราก็คาดหวังไม่สูงเนาะ
ใช
จากที่เช็คข้อมูลออนไลน์แล้วเนี่ยแต่ข้อมูลไม่ตรงปก
่ ค่ะ ใช
ทุก่วันนี้นอกจากรูปใน Facebook ไม่ตรงปกแล้วซื้อของออนไลน์ก็ไม่ตรงปกอีกเพราะฉะนั้นครับอยากฝากเตือนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก่อนซื้อของออนไลน์ให้เช็คดีๆครับว่าผู้ขายเนี่ยนะฮะจดทะเบียนถูกต้องนะฮะตามกรมธุรกิจการค้าหรือเปล่าเพื่อสิทธิประโยชน์ของคุณเองนะครับจะได้ซื้อของถูกต้องตรงปกตามต้องการนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะยังไงก็ฝากบอกต่อด้วยละกันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะพบกันใหม่ค่ะสำหรับรายการลูกทุ่งสแควร์นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะคะที่ช่องห้าททบห้าค่ะ
ครับผม วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากสิถามว่าอ้ายคนนี้มีความสำคัญกับน้องบ่น้อ อ้ายมันคนบ่หล่อสิเห็นจังใด หน้าตาอ้ายมันบ่ดีแต่หัวใจอ้ายมักน้องหลาย สิเฮ็ดจังใด ให้น้องมักอ้ายคือเขา มันคงเป็นแค่วาสนาให้สองเฮามาบ่ได้คู่กัน เกิดมาได้แค่ฮักกันก็บุญแล้วล่ะ อ้ายสิยอมรับกรรมต่อไป แม้อ้ายบ่มีปัญญา ชาตินี้มีกรรมหนักหนาก็คืนเสียว่าเฮาบ่สมกัน ร้องได้ช่วยกันนะครับผมมา สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมในเขาได้เจ้าเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้โตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญายอมรับว่าอ้ายมันจนอ้ายก็เป็นคนคือน้องนั่นล่ะ ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้ายก็ฮักคือเก่า เรื่องดีๆขอให้เกิดกับน้องระหว่างเฮาสองคงต้องจบกัน อ้ายบ่อยากให้เขาคนนั้น มาคืดอย่างหลาย อ้ายบ่เคยฮักน้องบ่จริง ถ้าเขาทิมก็คืนมาก็ได้ สิเป็นสิตายโตอ้ายก็ฮักคือเก่า มา โอ้ โห โอ้ โอ้ เฮ้ เอ เฮ้ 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 ร้องได้ใส่กันอีกจักเทื่อหนึ่งมา one two three สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมให้เขาได้เจ้าเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้โตดีว่าอ้ายบ่มีปัญญายอมรับว่าอ้ายมันจนอ้ายก็เป็นคนคือน้องนั่นล่ะ ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้ายก็ฮักคือเก่า ถึงสิเบิดปัญญาแต่อ้าย ก็ฮักคือเก่า สวดสวดจังบาทนะครับผม
น้องบ่ฮู้ดอกว่าน้องคบต่อผู้ใด น้องบ่สนว่าอ้ายเคยฮักกับไผดอกนา ผูกพันลึกซึ้งน้องเข้าใจน้องเองก็เคยผ่านมาเพียงแต่ว่า น้องบ่แม่นคนจมปัก เพราะว่างเฮาสองที่ฮักกันอยู่ตอนนี้ กับฮักที่เคยมีจากวันนั้น เมื่อเขากลับมาน้องหูดีว่าอายไว้วันและนี่ก็เป็นวันที่อายต้องตัดใจจากใครสักคน สิไปต่อหรือสิพ่อสมนีเว้ามาดีเฝ้าตัดสินใจกันยังบ่ลืมเขาก็ไปแต่กันหักน้องเลยอายก็อยู่กันอายยังคิดฮอดเขา เฮาก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หากไผลองเว้ามาดู อายสิอยู่หรืออายสิไป สวัสดีค่ะ น้องอาร์มชุติมารายงานตัวละกันนะคะ ขอเสียง เอฟ ซี น้องอาร์มดังๆหน่อยแล้ว น้องเวทีร้องได้ช่วยน้องอาร์มร้องดังๆด้วยละกันเด้อ แค่อายบอกมา น้องสิท่าฟัง ใจอายต้องการหยัง ในตอนนี้ สิอยู่หรือว่าสิไป ว่ามาให้จบดี อย่าให้คลาคสังอยู่จังสีสิเลือกไป ร้องได้ช่วยกันค่ะ สิไปต่อหรือสิพ่อสมนีเว้ามาดี เฝ้าตัดสินใจกันยังบ่ลืมเขาก็ไปแต่กันหักน้องเลยอายก็อยู่กันอายยังคิดทอดเขา เฮาก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หากไผลองเว้ามาดู สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีโอ้ยเฝ้าตัดสินใจกันยังว่าลืมเขาก็ไปแต่คันหักน้องเลยอายก็อยู่คันอายยังคิดทอดเขา เฮาก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หากใครลองเว้ามาดู อายสิอยู่หรืออายสิไป หากใครลองเว้ามาชอ สิไปต่อหรือพอสำนี
เด็กยุคใหม่แต่ใจลูกทุ่งแท้มาช่วยกันแชร์แพร่บนโลกออนไลน์กดไลค์ส่งมาแทนมาลัยแล้วกดหัวใจส่งมาแทนรางวัล ดนตรีเสียงดีดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี ลานบันเทิงสวรรค์ของดนตรีคลื่นเพลงเพลงปรีที่ลูกทุ่งสแควร์พี่ป้านาลงมาลูกทุ่งสแควร์ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์